สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับใน EP ที่ 3 แล้วสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าเอ๊ะต้นไม้ล้อมลงแล้วเป็นไงบ้าง หลายๆคนก็อยากรู้แหละว่าเวลาเราซื้อที่ดินแล้วเราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยครับเราพัฒนาอะไรไปบ้างเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็เหมือนกับเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันนะครับว่าการพัฒนาที่ดินเนี่ยทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกอันนึงแหละที่เรามาแชร์กันนะครับมาแบ่งปันความรู้กันครับ คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับที่เราได้มานอนที่สวนขนุนนะครับสุพรรณของเรานะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาอันนี้คือห้องน้ำเราที่เห็นในเวลากลางคืนเนาะแล้วผมก็ได้มีการวางไฟนะครับ นี่วางไฟนะ ในหลายๆจุดเลยนะครับ เป็นไฟ รอบๆเลย แล้วก็ตรงทางเข้าด้วยนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นการทำงานของโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ นี่โซลาร์เซลล์มี2ตัวนะอ้าวข้างหน้าดับไปแล้วนะครับ เพราะว่าตั้งค่าให้มันทำงานนิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการปลูกต้นไม้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าปลูกต้นไม้แล้วเป็นไงนะครับ คืนนี้ก็มีการปูหญ้าด้วยนะเดี๋ยวรอดูนะครับ พรุ่งนี้ก็จะสวยขึ้นแหละมีหญ้าด้วยนี่ เข้ามาในห้องนอน นี่นะครับไฟแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะตั้งค่าให้ ไฟหน้าบ้านสว่างด้วยนะครับเพราะเป็นโซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมาเนาะ จะมืดๆหน่อยนะ เดี๋ยวลองกดดูนะครับมันจะได้สว่าง ติดแล้วครับ นี่คือไฟหน้าบ้านของเรานะนี่คือบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับก็จะเห็นรั้วที่เพิ่งทำเสร็จนะแล้วก็ ตัวไฟด้านหน้าที่เราติดตั้งไว้นะครับ ไม่รู้เห็นชัดไหมเบลอๆหน่อย นะประมาณนี้ครับ นี่บรรยากาศยามค่ำคืน สวยเนาะ และนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ ของสวนขนุน ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงกว่าๆไม่ใช่ ตี 5:51นะครับ ก็เกือบ6 โมงนั่นแหละนี่เป็นให้ดูบรรยากาศ
อากาศหนาวมากเลยเนี่ย
อากาศดีครับแต่หมาเยอะมากเลย กำลังวิ่งมาหาเราด้วยนะ โอ้โห หลายตัวมาก1 2อีก2ตัวกำลังมา น่ากลัวมาก เอ๊ะอย่ามายุ่ง นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ เราอยู่ใต้ต้นมังคุดนะครับ เดี๋ยวลองซูมเข้าไป นี่เราจะเห็นว่ามังคุดมีลูกนะ 1 2 3 4 อู้เยอะเลย นะครับ เยอะเลยมังคุด ต้องมาดูสิว่ามีลูกไหนสุกบ้างนะครับ นะผมซูมไปไกลๆ กระโดงเขาสวยมากเลย เหมือนมีผัดใบนะใบมัน มีร่วงบ้างนะครับ แล้วก็ เกิดจากการแบบช้ำจากการขนย้ายเนาะใบมันก็จะแบบร่วงบ้างกิ่งหักบ้างนะครับ นี่ ต่อไปมาที่ต้นทุเรียนดีกว่า เรา ไม่ค่อยได้รีวิวเลยนะ ทุเรียนนี้สูงประมาณเกือบ3 เมตรนะครับ แล้วก็เห็น ยอดเริ่มเดินแล้วนะ เขามียอด ก็คือ เหมือนเขารอดแล้ว อันนี้ก็รอดูนะครับว่าโดยรวมเป็นไงนะ ระบบน้ำเพิ่งลดไปนะครับ หญ้าดกมากเลยนะครับ ที่เห็นอยู่คือหญ้าเยอะมาก เพราะว่าเรามีการรดน้ำ รอบๆต้นไม้ที่เรารดหญ้าจะเยอะมากนะครับ นี่ขนุนของเรา กันเกาก็เหมือนกันนะ กันเกาก็เริ่ม ใบร่วงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวพอเขาอยู่ได้เขาน่าจะแบบใบเต็มมากขึ้น แต่ ต้นที่สวยนะตอนนี้ก็คือพุดกุหลาบครับ พุดกุหลาบคือออกดอกแล้วด้วย นี่ ดอกของพุดกุหลาบเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยออกช่อเต็มเลยนะครับ พุดกุหลาบ สวยมากคือเขาอยู่ได้แล้ว เป็นต้นไม้ที่ ปลูกง่ายนะครับ นี่ดอกข้างในบานเต็มแล้วด้วย เข้าไปเถอะ นี่ครับ สวยเลย อันนี้คือบรรยากาศบางส่วนนะครับ ของสวนขนุน วันนี้เรามาปลูกต้นไม้ในวันที่รอบที่2แล้วกันเนาะนี่ต้นหลิวเราสวยมาก แต่ว่าต้นไม้ที่เราลงรอบนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็เลยต้องใช้แมคโครมาช่วยขุดด้วยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะปลูกต้นลำดวนนะครับ ลำดวนแล้วก็ถัดไปนะครับ เราก็จะลงไม้ใหญ่มากขึ้น อันนี้จะเป็นต้นไม้ที่กำลังมาลงเนาะ เดี๋ยวรอดูตอนลงแล้วดีกว่าเนาะ คือใบใหญ่มากต้นอะไรไม่รู้ คือต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารอดูตอนเขาลงแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายไปในแต่ละขั้นตอนนะครับตอนนี้ให้เขาขุดไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงกันนะครับ นี่เขากำลังเอาลำดวนมาลงนะครับ โอ้ใหญ่มาก ยื่นออกไปแล้ว โอ้ ว้าว โอ้
เนี่ยครับกำลังออก
อืมดอกลำดวน
อันนี้ลำดวนป่าเลย
อืม ดอกลำดวน เนี่ยกำลังเอาลำดวนมาลงนะครับหลุมใหญ่มาก โอ้ ว้าว สูงมาก โอ้ยื่นออกไปได้ด้วยอ่ะ โอ้
เอาลง
อืม สุดยอด สวยมากนะครับ
ต้นที่
ไปเราจะมาปลูกกระท้อนนะครับกระท้อนก็เราได้เอาขนุนที่มันแบบ แนวเดียวกันใช่
เอาแนวเอาตรงกับต้นเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยหลุมเดิม
ต้นนู้นก็ได้นะต้นนู้นมันตรงที่มันเบี้ยว
อืม
ต้นขนุนต้นนู้นนะ
อืม นี่คือหลุมที่เราจะปลูกกระท้อนนะครับ อันนี้เป็นกระท้อนปุยฝ้ายนะครับ ที่กำลังจะลงเนาะสูงประมาณ3เมตร50เซนนะครับ เขาก็กำลังตัดพุ่มให้มันแบบกางออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้เป็นแนวเดียวกันนะครับ เป็นแนวเดียวกัน
มีหน้าสุดก็มีแต่ว่า ช้าไปวันนั้นอ่ะครับหัวเหนียวเลย
อันนี้จะเป็นลองกองตันหยงนะครับก็จะมีลูกติดมาด้วยแต่เดี๋ยวเรามารีวิวตอนอยู่ใกล้ๆเนาะ นะครับ แล้วก็ลองกอง นี่เป็นต้นทุเรียนหน้าหกนะครับ ทุเรียนหมอนทอง ปราจีนบุรี ให้ลูกค้าดู ต่อไปจะเป็นต้นคูณใส่ลุงนะครับ
หน้าไปฝั่งไหนอ่ะได้แล้ว
คูณใส่ลุงสวยมาก
เอาหน้าไปฝั่งไหนเขาถาม ฝั่งนี้ได้ไหม
นี่ครับ แนวนี้แหละครับ
นี่แหละพี่ ถึง
โอ้คูณใส่ลุงสูงมากนะครับ สูงมาก คูณใส่ลุง สวยมากครับ
ไอ้เต้ถึง เต้ขี่คอพี่นาย
ตอนนี้กำลังขนโมกมาปลูกบริเวณหลังห้องน้ำนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามเนาะ นี่ครับแล้วก็จะ อันนี้เป็นพื้นหญ้าที่เราปลูกไว้เมื่อวานนะครับแล้วก็แมคโครมาขุดเป็นร่องนะครับแล้วก็
ห่างนิดนึงครับห่างนิดนึง โอเคได้ครับ
เอาโมกมาลงนะครับ
ได้
นี่ครับโมก ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสนฉัตรนะครับ ที่กำลังจะปลูก สวยเลยนะครับ เราจะมาดูต้นไม้นะครับที่เราลงไว้รอบใหม่กันนะ อันนี้คือต้นคูณใส่ลุงนะครับ นี่ คูณใส่ลุงคือดอกเขาจะออกเป็นสายลุงอย่างนี้นะครับ จะออกเป็นชมพูขาวเหลือง เนี่ยครับ สวยมาก นี่ลักษณะต้นนะครับ สูงประมาณนี้เลย นะครับคูณใส่ลุงเวลามาหน้าแปลงก็จะเห็นแบบเห็นน้องแต่แรกเลยนะครับ นี่ครับเวลามาหน้าแปลงก็จะเห็นคูณใส่ลุงสูงใหญ่แต่แรกเลย แล้วก็จะมีไฟประดับทางนะครับ ที่เราแบบทำให้เห็นถึงตำแหน่งทางเข้าด้วย ก็ ให้ความสวยงามอีกแบบหนึ่ง ต่อไปอีกหนึ่งต้นก็คือ ลำดวนครับ ต้นนี้มีลักษณะสูงใหญ่นะครับ เป็นไม้ดอกนะ นี่นะครับ ดู นี่ครับ ลำดวน ดอกเขาสวยนะครับเป็นสีเหลืองให้กลิ่นหอมนะ อันนี้เราก็จะโชว์ไว้บริเวณ ด้านหน้าเลยนะครับ นะครับเวลาเรามาที่แปลงเราก็จะเห็น ลำดวนนะครับ เด่นเป็นสง่าเลยนะ นี่นะครับ ก็อาจจะดูแน่นนิดนึงแต่ว่า ให้ร่มเงาได้ดีนะครับ แล้วก็ต้นต่อไป พอเราเดินเข้ามาในแปลงนะครับซ้ายมือคืออีกต้นหนึ่งก็คือทุเรียนนะครับตัวนี้จะเป็น6นิ้ว สูง3เมตรนะครับ ทุเรียนนี้ค่อนข้างสวยมากใบสดนะเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ หมอนทองปราจีนบุรีนะ นี่ครับ ต้นน้องสวยมากนะครับ ถัดมาเป็นอีกหนึ่งต้นที่สวยไม่แพ้กันก็คือ ต้นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับคือใบใหญ่มาก ดูใบกับมือ ใบใหญ่มากนะครับ โคนต้นคือใหญ่มากนะครับ10หน้า10นะครับ9ถึง10เลย กระโดงจะสวยนะ แล้วก็ให้ดอกสวยด้วยนะครับ นี่คือชมพู่มะเหมี่ยว สวยมากนะครับ สวยมากแล้วก็สูงมาก ก็จะเห็นนะครับประมาณนี้ ถัดมาอีกหนึ่งต้นก็คือลองกองนะครับ ใบเริ่มเหี่ยวเพราะน้องต้องการน้ำเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ก็มีรดน้ำไปบ้างละ แต่เดี๋ยวคิดว่าถ้ารดน้ำไปเรื่อยๆ น้องน่าจะดีขึ้นนะครับ ลองกองนี่ก็เหมือนว่าจะติดลูกแล้วด้วย นี่เห็นไหมย้อนแสง นี่นะครับ ก็จะเห็นถึงลองกองนะครับที่จะให้ลูกออกเป็นพวงอย่างนี้นะครับ ตรงนั้นก็มีเหมือนกัน ลองกองนะครับ ขอให้น้องรอดนะ ถัดจากลองกองกลับมาที่ตรงข้ามชมพู่มะเหมี่ยวนะครับตรงนี้จะเป็นต้นส้มโอต้นแรกที่เราเจอนะครับอันนี้จะเป็นส้มโอทับทิมสยามนะครับก็จะให้ผลสีแดงนะ ส้มโอทับทิมสยามนะครับ แล้วก็เหมือนจะ มีลูกให้เราเห็นนิดนึง นี่นะครับ นี่ส้มโอทับทิมสยามนะครับ ก็จะประมาณนี้ถัดจากตัวทับทิมสยามแล้วนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับ ต้นใหญ่มาก น้องสูงมากนะครับส้มโอขาวน้ำผึ้งแล้วก็ มี ลูกห้อยนิดหนึ่งด้วยนี่ครับ ส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับ ต้นใหญ่ ถัดจากส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับก็จะมีต้นใหม่ ด้านในเลยนะครับ ด้านในบริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้คือ กระท้อนนะครับกระท้อนปุยฝ้าย สังเกตว่าพอเพิ่งลงดินเนี่ยใบเขาจะเหี่ยวนะครับก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยให้น้ำให้อะไรเขานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับในส่วนของตัวโคนต้นก็ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว
กระท้อนปุยฝ้ายนะครับ ก็ขอให้น้องรอดนะ แวบดูขนุนนิดนึง ขนุนเต็มต้นเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาที่ต้นสนฉัตร2ต้นด้านหน้า แล้วก็หญ้าที่เราปูนะครับ รวมถึงเก้าอี้นะครับ แล้วก็ต้นโมกด้านหลังนะ ก็จะมีต้นโมกด้านหลังด้วยนะครับ ให้ความสวยงามนะครับ นี่นะครับ สนฉัตร อันนี้โมก นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสนฉัตรกัน เดินล้อมาด้านนี้นะครับ ก็จะเห็น สนฉัตรทั้ง2ต้นเลยอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ แล้วก็สนฉัตรต้นเล็กที่เรามาปลูกอีก4ต้นนะครับ นี่นะครับ โอ้ พอเห็นสนฉัตรตัดกับบ้านนี่สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ สนฉัตรสวยมาก เข้ากับบ้านพอสมควรเลย นะครับ แล้วก็จะเป็นสนฉัตรต้นเล็กที่เราปลูกเองนะครับ และนี่คืออัปเดตทั้งหมดของแปลงเรานะครับ คือระบบลมของเราอัตโนมัติ อีกฝั่ง เริ่มแรง แรงจริงด้วย โอ้แต่ว่า
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับใน EP ที่ 3 นี้นะครับ แต่เราจะทยอยมาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันอย่างแน่นอนเลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจในเรื่องต้นไม้ล้อมนะครับ ถ้าอยากจะ ซื้อในร้านเดียวกับเราเนี่ยก็ทักมาทางแฟนเพจได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งคอนแทคให้เผื่อได้ส่วนลดเหมือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ